เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทันตแพทย์สุธา เจียรมณีโชติชัย รองอธิบดีกรมอนามัยและคณะ ลงพื้นที่จังหวัดยะลา นิเทศติดตามงานกรมอนามัยรอบที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์บุญแสงบุญอำนวยกิจ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา แพทย์ พยาบาล นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับ ในเวลา หกนาฬิการองอธิบดีและคณะ ร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ณ สวนขวัญเมือง เวลา เก้านาฬิการรับฟังบรรยายสรุป ผลการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม รับฟังปัญหาอุปสรรค รวมถึงปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินงาน ทั้งนี้รองอธิบดีกรมอนามัยได้ให้กำลังใจชื่นชมการทำงาน ให้ข้อเสนอแนะ และแนวทางการพัฒนางานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา
ครับในโอกาสที่มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ตรวจนิเทศงานของศูนย์อนามัยที่ สิบสอง นะครับ ทางทีมส่วนกลางก็ได้รับข้อมูลต่างๆนะครับ ในงานทั้งด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ตลอดจนงานทางด้านการอำนวยการต่างๆนะครับ ก็ผลงานต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะผ่านตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการ ส่วนที่มีปัญหาก็ยังเป็นปัญหาเรื่องของ เอ่อมารดาตายนะฮะแล้วก็ทารก น้ำหนักน้อยนะครับ ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็มีเรื่องของฟันผุซึ่งเป็นปัญหาของ หลักๆก็จะเป็นสามจังหวัดชายแดนที่เป็นปัญหา เพราะนั้นทางทีมส่วนกลางได้รับปากแล้วนะครับ ว่าจะมีการประสานกับ ทีมของศูนย์อนามัยที่ สิบสอง แล้วก็ทางผู้ตรวจราชการที่จะให้ความสำคัญในการที่จะดำเนินการในกลุ่มวัยต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นประเด็นที่ จะต้องไปดำเนินการในเรื่องของกฎหมายนะครับ ในการร่างกฎหมาย ซึ่งทางศูนย์บริหารกฎหมายก็ได้รับไปดำเนินการต่อ ตลอดจนเรื่องของสำนักสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการจัดการขยะติดเชื้อ นะครับ แล้วก็ทางสำนักอาหารสุขาภิบาลอาหารเนี่ยในเรื่องของครัวฮาลาล ต้องขอชื่นชมทางศูนย์อนามัยที่ สิบสอง นะครับ ที่มีการจัดทำแผนเชื่อมระหว่าง ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียในเรื่องของการดูแลในเรื่องอาหารสุขาภิบาลอาหารต่างๆ แล้วก็เกณฑ์มาตรฐานที่จะเชื่อมต่อกันในอนาคต ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ สาธารณสุขชายแดนนะครับ ในงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปครับ